โอเคนะคะ ตอนนี้ใครจะบูชานะคะ ก็บูชาพ่อปู่ยี่โกหงนะคะ เป็นพ่อปู่ยี่โกหงนี่จะเกี่ยวกับการโชคลาภนะคะ จะทำให้เราถูกหวยนะคะ ท่านเป็น คนที่แบบเป็นพ่อปู่นี่จะเกี่ยวกับ การที่ เกี่ยวกับหวยอะค่ะ ครั้งแรกอะค่ะเนี่ยรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นที่มันเป็นรุ่นของแท้นะคะ คือจะมีคำว่า กขออะค่ะ ซึ่งเจ๊อ้อยก็ได้มาก็มีอยู่หนึ่งหนึ่งองค์อะค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นกขออย่างแท้เลยนะคะ แล้วก็มีอยู่องค์เดียวด้วยนะคะเนี่ย ก็ ไว้เผื่อเป็นเอ่อขอโชคขอลาภนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ ขอเพื่อให้ถูกหวยอะค่ะ ให้ให้ท่านช่วยนะคะ ถูกหวยนะคะ เอ่อข้างหลังจะมีคำว่า กขอนะคะ เมื่อสมัยก่อนนี่ท่านจะออกหวยอะเอ่อจะจะช่วยเหลือทอง